สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับที่อับอากาศนะครับคือที่ที่มีทางเข้าออกจำกัด นะเป็นที่ที่ไม่ได้ออกแบบดีไซน์มาเพื่อให้ทำงานประจำหรือว่างานรูทีนนะครับเป็นที่ที่มีสภาพอันตรายหรือว่าบรรยากาศอันตรายนะครับเพื่อนๆคิดว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่อับอากาศไหมครับ ถ้ามองผิวเผินอย่างนี้ก็เป็นที่อับอากาศนะครับถูกต้องครับผมกำลังยืนอยู่ในถัง ขนาดใหญ่ ใบหนึ่งนะ แต่ว่า ถังใบเนี้ยสมัยก่อนเป็นที่อับอากาศนะครับตอนนี้กำลังทำการรื้อถอนมันไม่ใช่ที่อับอากาศแล้ว นะครับ ไม่บอกนะครับว่าถังใบนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช่ที่อับอากาศแล้วเพราะว่าอะไรนะครับ นิยามมันก็คือเป็นที่ที่มีทางเข้าออกจำกัดตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วว่า นะครับ มันถูกเปิด ออก เป็นช่องขนาดใหญ่ซึ่งเป็นทางเข้าออกที่ไม่จำกัดแล้วนะครับรูเดิมอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนั้นคือแมนโฮลเดิมที่เพื่อนๆเห็นนะครับแต่ตอนนี้ ถูกเปิดช่องเพิ่มเติมนะครับเป็นที่ที่มีทางเข้าออกไม่จำกัดแล้ว อันนี้ก็มีด้วยนะครับ นี่อีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นที่ที่มีทางเข้าออกไม่จำกัดแล้วนะแล้วก็ เป็นสถานที่ ที่ไม่ได้ออกแบบมาให้ทำงานประจำอันนี้ยังเข้าข่ายเนาะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทำงานรูทีนนะครับ แล้วก็มีสภาพอันตรายหรือว่าบรรยากาศอันตรายถามว่าข้างในนี้มีสภาพอันตรายไหมสภาพอันตรายหมายถึงอะไรสภาพอันตรายหมายถึงสภาพที่อาจทำให้ลูกจ้างนะครับถูกทับหรือว่าสภาพที่อาจทำให้ลูกจ้าง จมหรือว่า โดนเขาเรียกอะไรโดนพวกแมททีเรียลพวกอะไรก็แล้วแต่นะพลังงานต่างๆที่จะเข้ามาทำอันตรายกับลูกจ้างได้ซึ่งสภาพอันตรายไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศอันตราย นะอันนี้คือ นิยามอีกอันหนึ่งเนาะถามว่าถ้าเปิดช่องขนาดนี้2 3ข้างล่างเนี่ย3ช่องแล้วเนาะแล้วก็ข้างบนอีก เห็นไหมครับ ข้างบนค่อนข้างที่จะโปรถามว่าบรรยากาศอันตรายมีไหม ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้อาจจะมีเงื่อนไขเหลือแค่ข้อเดียวก็คือ เป็นที่ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทำงานประจำหรืองานรูทีนนะครับส่วนอีก 2-3 เงื่อนไขไม่เข้าแล้วนะไม่มีสภาพอันตราย ไม่มีบรรยากาศอันตรายแล้วก็ทางเข้าออกไม่จำกัดเพราะฉะนั้นในที่นี้ที่ผมยืนอยู่ก็ไม่ถือว่าเป็นที่อับอากาศอีกต่อไปนะครับแล้วที่ทำงานของเพื่อนๆมีการประเมินกันอย่างไรครับก็มาแชร์กันไว้ใต้โพสต์ได้นะครับแต่ที่ทำงานของผมคือสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นที่อับอากาศอีกต่อไปสวัสดีครับ